สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชไมพร โพธิ์อุไร
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายอานนท์ อินคง
สวัสดีครับ ผมนายพีรวิทย์ เอ็มสะอาดครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนสาครพิทยาคม กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องตลับเมตรเดินได้ ทู in วัน ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญของการสร้างโครงงานนี้นะคะ ในปัจจุบันการนำเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนากระบวนการคิดค้น สิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ การทำงานการประกอบอาชีพในด้านต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์มากขึ้น ด้วยระบบกลไกอิเล็กทรอนิกส์ จะเห็นได้ว่าการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์กับอุปกรณ์ โดยเฉพาะงานช่าง งานวัด งานสำรวจต่างๆ จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ที่เอื้ออำนวยความสะดวกต่อการทำงานช่าง เช่น ตลับเมตร ซึ่งก่อนที่เราจะลงมือทำงานทุกครั้งนะคะ เราจะต้องมีการวัด การกำหนดขนาด และการจัดสัดส่วนให้เหมาะสมก่อนที่จะเริ่มทำงาน เพื่อความสะดวกสบายและรวดเร็ว การวัดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากวัดผิดพลาดไปอาจจะส่งผลไปถึงความสมดุลในโครงสร้างของสิ่งที่จะทำขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือว่าการคลาดเคลื่อนในการวัดนะคะ ทางเราได้มีการคิดค้นที่จะประดิษฐ์เครื่องตลับเมตรเดินได้ ทู in วัน โครงสร้างของสิ่งประดิษฐ์นี้นะคะ เอ่อเราใช้หลักสองรูปแบบนะคะ ด้วยระบบมอเตอร์ผ่านทางรีเลย์ควบคุมการทำงานด้วยระบบสวิตช์นะคะ และด้วยระบบเซ็นเซอร์ผ่านไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ และแสดงผลทางหน้าจอ แอล ซี ดี ซึ่งเป็นระบบการทำงานที่ทำให้การวัดทำได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นค่ะ จุดมุ่งหมายของโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์วัดระยะ สอง เพื่อสร้างตลับเมตร ทู in วัน อำนวยความสะดวกในการวัด สาม เพื่อลดความผิดพลาดของข้อมูลในการวัด สมมติฐานนะคะ หนึ่ง ตลับเมตรสามารถทำงานด้วยระบบเซ็นเซอร์วัดระยะได้ สอง สามารถสร้างตลับเมตร ทู in วัน อำนวยความสะดวกในการวัด สาม สามารถลดข้อผิดพลาดของข้อมูลในการวัด
ขอบเขตการศึกษาค้นคว้านะครับหนึ่งในการทำงานนั้นต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ รู้จักการวางแผน และมีหลักการทางวิชาการเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก สอง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการศึกษา สาม ได้ประสบการณ์จากการทำงานจริง สี่ ทำให้รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะและความสามัคคีตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้ตลับเมตร ทู in วัน อำนวยความสะดวกในการวัด สอง ลดความผิดพลาดของข้อมูลในการวัด ให้มีความแม่นยำและถูกต้องมากที่สุด สาม สามารถนำมาใช้งานได้จริง พร้อมทั้งมีประสิทธิภาพในการทำงาน นิยามศัพท์นะครับ ตลับเมตร two in one หมายถึงอุปกรณ์ที่ทำงานของระบบเซ็นเซอร์วัดระยะ ลดความผิดพลาดของข้อมูลในการวัดและอำนวยความสะดวกในการวัดครับ
ผลการทดลองนะคะ จากผลการทดลอง เราได้นำมาทดลองใช้จริงในการวัดนะคะ ผลการทดลองมีดังนี้นะคะ ตลับเมตรนะคะ สามารถทำงานได้โดยระบบเซ็นเซอร์นะคะ ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตลับเมตรวัดระยะได้สูงสุด สองร้อย เซนติเมตร ตลับเมตรสามารถอำนวยความสะดวกในการวัดได้จริง ลดความผิดพลาดของข้อมูลในการวัด ผลของการทดลองความแม่นยำนะคะ ในการวัดแต่ละครั้งนะคะ เราได้แบ่งออกเป็น สาม ครั้งนะคะ การวัดระยะ สิบ เซนติเมตร ครั้งที่หนึ่ง ผลการวัดมีค่า เก้า เซนติเมตร ครั้งที่สอง ผลการวัดมีค่า สิบ เซนติเมตร ครั้งที่สาม ผลการวัดมีค่า สิบ เซนติเมตร มีค่าเฉลี่ย เก้าจุดเจ็ด การวัดระยะ สามสิบ เซนติเมตร ครั้งที่หนึ่ง ผลการวัดมีค่า สามสิบ เซนติเมตร ครั้งที่สอง ผลการวัดมีค่า สามสิบ เซนติเมตร ครั้งที่สาม ผลการวัดมีค่า สามสิบ เซนติเมตร มีค่าเฉลี่ย สามสิบ การวัดระยะ ห้าสิบ เซนติเมตร ครั้งที่หนึ่ง ผลการวัดมีค่า ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ครั้งที่สอง ผลการวัดมีค่า ห้าสิบ เซนติเมตร ครั้งที่สาม ผลการวัดมีค่า ห้าสิบ เซนติเมตร มีค่าเฉลี่ย ห้าสิบจุดสาม การวัดระยะ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ครั้งที่หนึ่ง ผลการวัดมีค่า เก้าสิบเก้า เซนติเมตร ครั้งที่สอง ผลการวัดมีค่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร และครั้งที่สาม ผลการวัดมีค่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร มีค่าเฉลี่ย เก้าสิบเก้าจุดหก ค่ะ
อภิปรายผลการทดลองนะครับ การทดลองอุปกรณ์ตรวจวัดระยะตลับเมตรเดินได้ two in one พบว่าอุปกรณ์ตรวจวัดระยะตลับเมตรเดินได้ two in one สามารถวัดระยะทางได้ตั้งแต่ หนึ่งเซนติเมตรถึง สองร้อยเซนติเมตร โดยมีการแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี และสามารถตรวจวัดได้ค่อนข้างแม่นยำ ข้อเสนอแนะนะครับ หนึ่ง ควรศึกษาวิธีการใช้งานอย่างละเอียด สอง ควรลดขนาดอุปกรณ์วัดให้มีขนาดกระทัดรัดมากขึ้น สาม ควรเพิ่มระยะทางในการวัด ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการใช้งานตลับเมตรเดินได้ two in one นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอตลับเมตรเดินได้ two in one นะคะ
ต่อไปนะคะเป็นวิธีการทดลองการใช้เครื่องนะคะ